ครับผม พามาดูตรงนี้นะตรงนี้เรียกว่าบ้านฝ่ายเบกนะผมจะพามา เจอบุคคลคนหนึ่งที่น้อยคนอาจจะไม่รู้จักและหลายคนอาจจะรู้จักแล้ว เขามีอะไรเรื่องราวอะไรไงผมจะให้ชมนะเป็นหนึ่งเดียว ที่ เกี่ยวกับ บุคคลนะ เรื่องราวอะไรจะพาให้ชมนะผม บ้านของ มหากาท่ายนะมหากาท่ายคือใครอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้เห็นนะผม อัน ถึงวันก็เพิ่นมาหาไตเต้นเตอังตัวหมอตัวหมอก็
อ๋ออ๋อ
ใครมีถึงวันน่ะเนาะเพิ่นฮู้มาเนาะ
เฮ็ดอะค่ะอ๋อ
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวจะพามาชมนะเอ่อที่ว่าพ่อครูสลาที่ว่าสักลายสักยันต์เต็มตัวนะหนึ่งเดียวในเชียงตุงนะผมเดี๋ยวจะพามาชมนะ ตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเขานะ
สือ
อ๋ออันนี้เสือกะ
อืมไล่สือ
อันเสือนั่นเป็นงู
อันนี้เสือเนาะ
ไล่สือ
งูอ่ะ
ไล่
สักมาเป็นตู้แล้วกะ
ไล่เป็นงูอ๋อ
เป็นอันสลาสักมันนั่นที่เป็นไผอ่ะสลาสักเป็น
อ๋อคนสักหนำหนาวัดสดางอ่ะอ่าน
สายอ่ะ
หลายนะ
โหสิบสดาง
สาย
หอ
แล้วค่ะ
เสร็จ
สิบสลากะ
ตายเสียงอ่ะ
สละใจวันเท่ากับกาลุ่นอ่ะ
เออ
อ๋อครับผมให้สังเกตนะอ่าสลาสักแบบ
อยู่วันเท่ากว้างก็ตายแล้ว
ก็เลยหมอก็เลยแก้ว
อ่าโบราณเชียงตุง
เออก็เลยแก้
ก็มัน
สักทั้งตัวนะผมเคย
กัน
สักนั่นเปียซอสักปีน่ะ
ได้ยินชื่อเสียงมันจะมาเจอของจริงนะ อ๋อ
สลาเนี่ยมัวสลาไหนดีก็ไป
อ๋อ
ด้วยด้วยอ่ะ
โอ้จางของโกนั่น
มันสมัย
เนาะ
เพิ่นใครเห็นใครฮู้
น่ะ
ฟ้
นะสลา
กะฮับคู่สักกะฮับคู่
าหมดละ สามที่คุก
ฮับคู่ฮับคู่หลาย
เพราะว่าทางคม
อะไร
ทีเนาะ
เพราะว่าคู่ที่ละแก้การนั้นกันเนาะวัด
เขาในมีลงมานั่น
เออ
อ๋อ
น้องหลานเนาะ
ข้าคู่นี่สิบสามสลา
อ๋อสิบสาม
อ๋อครูสัก
สิบสาม
สลา
สิบสามสลานะ
สลา
สิบสามคู่อ่ะ
เก๋าแถว
ครูเก้าครูป่าที่ตายเสียหมดเนาะครูนั้นตายเสียหมดเนาะ
พูดกันเตี้ย สายหมดละเมีย
อ๋อ
สเปียสเปียก็ความหมดละเขามีการถ่ายสืบรู้
ก็ เออ
อ๋อ
ผีที่จะตุ้มมาเนี่ยมันมีรู้ใครเอาที่คนเท่าแต่เจ้า
อ๋อ อืม
อายุยืนยาวทั้งนั้น
นึกถ่าย
อืม
อ๋อ
เอาที่ไหนเรา
ก็ครับเอา
อืม
แกไม่มีไหน
อืมแล้ว ถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาจะแปลนี่
จะถ่ายอยู่ยินยาวมันแก
อ๋อ
อ๋อมีคาถายุนยาด้วยนะผมอ่าอันนี้โบราณนะสักแบบโบราณแท้ๆหน่อยนี่นะ
จะถ่ายอยู่นะวันนี้
อ๋อ
เต็มตัวอ๋อ อ่ามาย้ำเป็นตู้เนาะซักกันเนาะ
อ๋อเจอเป็นตู้อ่ะ
อ๋
อ๋อเป็นตู้
เป็นตู้เฮ็ดมาหา
อ เฮ็ดมหาเนาะ
อ๋อ ข้าเฮ็ดมาหา
เออชื่อชื่อว่ามหากระทายมหากระทายนั่นก็ชื่อเสียงเลยอ๋อโอเคโอเค
เออใช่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 
มากันไทยนั่นน่ะ
อ๋อครับ มหากระทายนะชื่อเสียงโด่งดังนะผม
อืม
อ่าท่านก็ตอนนี้อาวุโสนะอายุเก้าสิบแปดเนาะ
อ๋อเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบแปดแต่ว่ายังแข็งแรงนะแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาตลอดละแล้วก็มาท่านก็ยังเรียกว่า
แข็งแรง
อ่าคล้ายๆอย่าง อ่า สี่เต้นนี่เนาะ
อ๋อ
ไตเต้นไตยุตกดับอ๋อมีลูกศิษย์ลูกหามา
โอ้เฮ็ดเจ๊
มานำอยู่เนาะ
อ๋อ
มา
เปิ้นมาไว้มาสาเนาะอ๋อไตเต้น
มีวันมีคง ค่ายป่าเหี่ยวสังค่ายเฮ็ดหมดละ
อ๋อ
อ๋อครับผม
ผีเนี่ยผีเนี่ยกันตัวเนาะเออผีของนี่กวนอย่างกวน
อ๋อ อ๋อเนาะ
เออมีจีคาอยู่ของผังมันเลยเลยก็
อ๋อ
ข้าอ้ำข้าเอาอ่ะ
อ๋อ
ผีก็โอ้
เนาะ
ผีก็ฮุก
นี่ก็
ถ้าแกตอนเป็น
ถ้าว่าศาลาเมืองเชียงตุงมีเฮาคนเดียวเนาะเนาะที่เป็นศาลาบนในได้เนาะ
อ๋อ แต่แต่แต่
เนาะที่อื่นก็หันไม่ไปแคมแต่นี่เนาะ
สลาเก้าเนี่ย
ศาลาเก้าแต่น่ะเนาะครับผมเนาะ
เออ
สลาเก้า
ข้าครูเนี่ยโอ
สักทั้งตัว้นะครับผมดำทั้งตัวนะแต่น่าเอ่อแบบต้นฉบับจริงๆนะผมอ่าเขาบอกว่าเขาสักนี่ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม
ถ้าทำ ถ้าทำออกขากเอวลูกก็เผียวลูก
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าทำมึงว่าก็มีลูก
อ๋อ
โอ้
ขายถ้าทำมึงว่า
มึงว่าว่ะ
อ๋อบางว่าป่ะนะ
อืม
ครูสายนั้นสมัยก่อนครู
ก่อนมึงเลยก็ไก่เอาเจนั่นมายังหนึ่ง
เนาะเออไม่เอาเจ๊เอาบ้านเมืองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
สิ่งนั้นยางที่กันน่ะเนาะ ยางไป
อ๋อ
โอนอย่างว่าจังหวันเท่าฟาด
แทบแทบ
อ่า
น้อยสองตัวนั้นยางจอมนั่นใครขึ้นอ่ะ
ฮะ อย่างอย่างลูกกระทายมา
เนี่ย อัน
มา
นุ่งหนาเนี่ยพวกมาตรงฉีดเนี่ย
กระต่ายมาเบงที่กันน่ะ
อย่างตีนมาเอากะ
ลัดมาลูก
แต่
ลัดมาตั้งฝ่ายเหนือว่านั่นขึ้นมาหาสลาใจนั่นน่ะ
อ๋อสมัยนั้นเนาะ
แต่
อืม
ฟาดน้อยสองก็ต้องเลย
อ่าครับผม
เออแต่
ข้าเป็นฟาดน้อย
มาคุยได้ความรู้นะศาลาสร้างซักแบบโบราณอ๋อ
ข้าเป็นฟาดน้อยอันเดียวฟาดน้อยสองก็จอมกวนเนี่ยลัดขึ้นมานั่นเขาวัดนั่นขึ้นกับต้องลังจ้องออกกับต้อ้งมุ่นกันที่หาสาใจเนาะ
อ่า โอ ย่างตีนลุกมาเบง ล่างย่างตีนลุกมาเบงจะขอไกลๆหน่อยสมัยนั้นมันมี
แต่
เมื่อ
รถมีกาเนาะ
เมื่อเมื่อก่อนได้
เออ
มีมี
อันนี้
เนาะ
อย่างเอา
ยางตะเสีย
อืมมีมี
อย่างตินเนี่ยเนาะ
แต่เรียกก็ปอกขับ
มีอ่ะ
อ๋อ
เป็นมีอย่างไรหนุ่ม
เนาะ
มี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่างตินอย่างเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
โบราณโบราณจริงๆนะต้นฉบับนะฮะ แล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันได้อันเห็นแบบเขามีแล้วกะเห็นอยู่ย่ำแย้มๆนั่นกะ
อ๋ออันมาหับกูแต่แต่เนี่ยที่
ฮับครูไปเต้นว่าเหรอ
มีมีอยู่เนาะ
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
เฮ้
มันไผ
เจียมจือไว้เลยมาหาครูไว้ดีเจ้า
ก็
อืม
ทำนั่นดูนี่ล่ะฮับครูไว้นะ
มาหาครูไว้
หลายปอกกันแน่
เอาเอาหลายปอกได้มาฮับครูนะเอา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 ลูกศิษย์เอกมาฮับ
หลายปอกมาก
ครูเนี่ย
ครู
ก็เลยคำฉินกลางไม่เห
อ๋อ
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 สินเดียวกัน
สินเดียวกันนะ
อืม
จีหนึ่งก็เนื้อหมา เนื้อหมาหก
อ๋อ
เนื้อหมาหกชิ้นเองเนาะ
อืม อืม อ๋อ
โอ้กัน
จะไปกินก็เยอะเจียม
อ๋อ
กำน้ำเลยพอเท่ามันมีเห็นมียังอ่ะเจ้าไม่กินเลย
ใช่ใช่
อ๋อสำธรรมดาเนาะ
มีเรื่องใจรู้
อืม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 
เขาติมัน
อัน เอ่อ
กามีเลยมันเป็นศีลพระพุทธเจ้าเฮ็ดไว้เนาะเจ้าก็
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
หกอันของถอยเงอ เงอ
อ๋อ
หกเนื้อหมาอันนี้มันถอยอ่ะ
อ๋อ
เป็น
ก็ก็ได้พอสามเดียวกัน
แล้วอัน นี่อันที่บางคนเป็น
สามนิ้วนี่แกเนาะ
อ๋อ
กรรมแล้วอันถามว่าที่แบบไปกินข้าวงานศพแล้วเกี่ยวกับงานศพมันสักนะมันเกี่ยวกับอันที่ว่า
ไอ้อันนั้นนี่มันแล้วแต่
เอ๊ะ
ถ้าไปงานศพมันมากินข้าวกินนะเกี่ยวกับมันมาทางเดียวกัน
มันเกี่ยวเนาะมันเป็นทั้งเราโรงงานเนาะ
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
ใครถาม
มันเกี่ยวอ่ะ
ฮะ
เงินเขาได้ทำเนาะ
อืม
กะ
กามีเขาได้ทำเนี่ย
เนาะ
ช่ำอันถอย
บางคนมันไปกินข้าวงานศพสมัยก่อนนี่นะแต่ที่ว่านี่
เขาก็มั่วนะ เปิ้นฮับครูสักอันนั้นอันนี้มา
อืมเพราะว่างานศพนี่เขาเนี่ยอาหารเนี่ยมันบ่สะอาดบ่เรียบร้อยบ่งามก็ใครกินนี่ก็
อ๋อคล้ายๆถือนะมัน
อ๋อ
โอ้สมัยนี้ถ้ามันงานศพ
เนาะ อืม
เป็นฮอเป็นเนี่ยตัดโต
โต๊ะจีนน่ะเนาะ
กอยเอาเนาะ
จีนในเสียงแรงกินน่ะนะอ๋อ
อืมเนาะอ่า
หับติ๊กติ๊กอะ
เออฮับมัน
มัน
อันนั้น
เป็นนะ
หับติ๊กติ๊กเป็น
อันนี้ฮับได้อยู่เนาะ
เออ
อ๋อแต่ว่าไอ้เหรอกรรมเนี่ยก็กาเม
อะไรก็
หก
กามีไอ้อันเป็นหกอันเป็น
กามี
หก
ลูกมัน
พวกเนื้อหมา
เนื้อหมาเนื้อวัวเนื้อกาจีนี่กาว่าเนาะ
หกก็เริ่มหมา อันนั้นเนื้อกวางเนื้อไก่ในธรรมชาติมันเนาะ
แต่แต่
ของเลี้ยงคนเลี้ยงโลกกัน
เสือ
หกหก
เนาะ
เรียบกำ
มาหลายกันเนาะ
อ๋อโอเคโอ
เหลือเหลือเรื่อง
เนื้อ
เคโอเค
อย่างนี้กำหลกกำใส่ก็
เนื้อติดกิน
เออ อ๋อ
เนื้อกิน
เออก็ทำได้โอเค
เนื้อที่กินเลยเนาะหกหก
กำน้ำเลย
อ๋อ
มาหลายกันเนาะ
โอ้มันไรมันไรอันยิ่งที่ยิ่งใจมี
อืมอืมอืม
อ๋อ
มีเห็นมียังอะไรมันเพี้ย
อ๋อ ครับผมต้นฉบับจริงๆนะพามาชมนะผม
ผมข้ามแถมว่าเป็นข้าเป็นเฮ็ดเป็นเขา
มหากาท่ายนะอ่า
ใจครับ
มันเจ็บจัง
เรียกว่าบรมครูแห่งการสักยันต์สักลายนะผม
เขาเท่ามาก็มันเพี้ย
อ่าอยู่เชียงตุงนะ
มันมีวับมีวุ้นจัง
อ๋อ
กำที่มันจิตจ้ามันขอ
ใจครับ
อ๋อเนาะเนาะ
กำน้ำในก็พิษ หลงใจ
<laughs> อ๋อเนาะกำนำกันนักนำอ่ะเนาะ
อ๋อ โอ้นั่นแหละ
อืมไอ้เหี้ยโอเค
กันไหนก็ขยุ่มย้ำกันไหนก็
อ่าเนาะ
ถึงยินกันเนอะเอาศีลมาถึงยินกันก็มาฮักกู
เอาเอาเท่ามาเองนะ
เขามายินกัน
<laughs> นั่นเท่าเธอเออเอออืม
เขามายินกันมากู
อืม
อืม
ลุงหลาน
อืม
แต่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 
เนอะเนาะ
อืม
มาพูด
อืม ครับผมวันนี้ก็พามาชมนะอ่า
ใกล้กะหานสลาองยุ่นอย่างก็สลาจังก็ตุงสีเนี่ยข้าหันลุงหลานใกล้มือกัน่ทั้ง
อ่าเรียกว่า เอ อ
อ๋อ
เสียงเอานู่นนั่น
เสียงฮะ
มันปอกมันก็มาในกันนั่นเมื่อมัน
เสียง เออ
อ่า
เสียง
เสียงเนี่ยว่า
สลาสร้างสักลายเต็มตัวนะดำเต็มตัวนะครับอันนี้สักลายแบบโบราณ
กะไตเต้นสักมีมีน้อยทั้งตกบุญเสียนั่นก็
อ๋
จริงๆนะ
ไป
ปอกมาจะมาทิศมีหลงมีหลง
อ
ที่คอที่หัวสักหมดเป็นแต่ใบหน้านะผม
เปียเออก็เลย มีน้อยทั้งปุ่นนั้นปลาดุกมาว่าถ้าไปสวนบน
ทั้งตัวนี้สักหมดนะผมดำพืช
อ๋อ
สวนยางที่แล้วมูรู้ตั้งของวินนี่ว่าซึ่งก็ตายในช่วงโค
อ๋อ
อ่าชื่อเสียงโด่งดังสำหรับเชียงตุง
วิดนะใช่
อ๋อ
มหากาท่าย
เออเสียงแล้วว่า
อ่าตอนนี้ท่านอายุเก้า
เสียงเนาะ
ประมาณสามสาม
สิบแปดนะแต่ว่า
เออ
ปีนี่จ้ะ
ยัง
อ๋อ
อ่ามีลูกศิษย์ลูกหามาอยู่เรื่อยๆนะผม
เสียงไหนก็ในเปิ้นโทรหาทั้งบนเออลูกหลานทั้งเอากับเปียดที่ไปเฮ็ดตั้งเนื้อนะ
อ๋อ
ครับผมนี่คือหนึ่งหนึ่งเราที่ผมพามาชมนะทางเมืองเชียง
มีมันก็ทำเสียงว่าลุงหลานน่ะ
อ๋อ
ตุงน้อยอ่า
เออเสียง
อ๋อ
น้อยอ่าน้อย
มีมันเสียงปีกายนะ
อืม
คนนะที่จะรู้จักแนวนี้นะผมพามาชมนะผม
ว่าแต่หันใกล้มืออันตั้งไหนมืออาสา
มาค่ะ มีขันของหลงไม่ลำจีนถูกฟ้าภูผาโอลูกที่ยาสปาสยาจานมาที่แผลตันละวุ้นตามจอง
ครับผมนะก็
ใจเลือดจังหลังสักหวังพระวุ้นไกลไปไปสู่ดีสับถูไปสู่ดีนี่สันลาเฮเลยนี่สาติลีสปาจิตใจอาลับ สบาภาคเห็นใจจักไม่เราแก่ที่ขอที่หายคนทั้งไหนแล้วหมักใหญ่ๆกระตุกจิตเจียวดิ่งดิ่งบืนตามเดวานีตวน ทุกขนุนเหล่ามากับตำราไม่เมตตาทุกบุญญากายากาที่ดีดีสัพพะโลกาวินิมุตุสัพพะสันดาปาวติจุตปวิลามันติกันตุนิพุตุสัตโตภาวติ สัพพิติโยวิวัสันตุสัพพะโลโกวินัสสันมติภวตันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสินิสนิสัง พุทธาปัสสายโนสัตตารุธรรมจันติอายุทิอายุทิวันนังสุขังพลังมีสุขดีกันเนอ ที่จ้าละทีกินได้ไหมกินไม่กินได้ไหม